พ่อเลี้ยวพระอาจารย์เลี้ยวปริวัติทัดกันมาหาตมาภาพผู้มีปัญญาหน่อยถอยปัญญาลงปงปัญญาไว้ อาตมาภาพมีนามว่าพระอาจารย์ธนากรญาณโมลี ในเมื่อนี้จะได้สมมติสมัญญาจันทานุบัติให้ตนเองรับบทแสดงตำแหน่งหน้าที่ของลูกสาวแม่ยายตุล เป็นลูกสาวหล่าของยายตุลเด้อคุณยาย แต่ซื้อว่าจังไดซื้อว่านางสาวหวานใจในนิทานท่องเรื่องแม่ใหญ่ ว่าง่ายๆคันเทศเมื่อนี้สิรับบทเป็นนางเอกเด้อใหญ่เด้อ เออเป็นนางเอกในนิทานท่องเรื่อง สันตัวน้อยใหญ่ข่อยพูดดีกว่าหมู่ให้ข่อยเป็นนางเอกจันก็คือน้อยใหญ่เนาะเออชื่อว่านางสาวหวานใจ ในนิทานท่องเรื่องเด้อคุณยาย เอาละว่าญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่โยมพ่อโยมแม่สุกูสุคนทราบดีแล้วว่าพระคุณเจ้ารูปใดองค์ใด รับบทแสดงหน้าที่ตำแหน่งใดขอเรียนเชิญเจริญพรพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังนิทานเรื่องมือถือสากปากถือศีลด้วยความเคารพคารวะในธรรมะเป็นนันดี เทินมง เออจักสามโมงก็พอเด้อตีเป็นสัญญาณสัญญาณ เออก่อนสิฟังเทศน์ฟังธรรม เออ เออเสียงของกระดังม่วนม่วน เออเป็นตาเทศม่วนอยู่ดอกพระมื้อนี้ก็ได้ เออเป็นมือของให้ประจำอยู่หันเด้ออีพ่อเด้อ หัดย่ำเพิ่นลงวัดลงก่อนเสียงเงาๆจังสิกตีจักสามโมงได้ไงเด้อ เออนั่งเป็นมือของอยู่หันละเทศแล้วว่าเทียมันหมันสิปันจักเศร้าดอกอีพ่อเออนั่งเป็นมือของอยู่หันละ อาบัดนี้ฟังเทศนิทานธรรมภาคบันเทิงสรพัญญกถาหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเทศแหล่ทำนองอีสานเป็นดับสืบต่อไป เจริญพรก่อนสิเว้าเขาได้เรื่องนิทานธรรมก่อนจะนำคำก่อนมาว่ากันให้มันแก่ มาแสดงเป็นเทศแหล่ทำนอง